เหมือนปีที่แล้ว
เรียบร้อย
ปีที่แล้วก็ก็ออก
พี่เล็กรอดูหมูหนูนะ
ค่ะกำลังรอค่ะ
น่าจะเหลืองแห้งดีน่าเธอเลย
ค่ะ โอ้ย น้องหน่อยทำจะสวยงามจ้ะ
นี่มันไปถึงนู่นแล้วนะเนี่ย
อืม เราไม่ลอง เออแต่ว่ามันยังไม่นี่หรอก ต้องใช้เวลา บางทีนะ
ยังค่ะให้มันติ้งแล้วเราค่อยดึงมาดู
สิบนาที ยี่สิบนาที หรือครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่นะ มันแล้วแต่เครื่องไง
ดึงมาดูได้พี่เล็ก
อันนี้ของ
โอ้โห
พี่เล็กเท่ามันมันเท่ากันไหมคะ
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก
อืม โอ้
เอาอีกเอาอีกค่ะเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยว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 
ต้อง
เอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับไหม
โอ้ยยังยังยังต้องเอาอีก
อย่างนี้ไม่ต้องกลับนะพี่เล็กก็หมดเวลาพอดีไง
อืมยัง
พี่มันมันเสมอกันไหมคะ
อืม
หนูตั้งไว้เนี่ย
อันไหนมากอันไหนน้อย
อ๋อ
อันไหนมากอันไหนน้อย
ก็โอเคนะ เพราะว่าเพียงแต่ว่าเรียง
ของลุงมังกรอันนี้ของกำไรอันนี้ของลุงมังกร
อ่า อ่า ให้ไปเลยค่ะ
เพราะกำไรเขาไม่ค่อยชอบกระดูกไงคะ
อืม เอาไปเลยค่ะ
ถามมันว่าเคี้ยวป้อนไหม
อันนี้ของออฟฟิศหน้าอันนี้ของออฟฟิศหลังเพราะว่าออฟฟิศหลังชอบกินกึ๋น
อืม อืม ขอบคุณนะคะ โอ้โห น้องหน่อย จัดแน่นจัดเต็มเลยค่ะ อืม แล้วเราดู อือหือ อือหือ นี่แม่ครัวค่ะ คนนี้ <laughs> แม่ครัวค่ะ แม่ครัวประจำตึกค่ะ แล้วก็มีส้มตำนะคะ เดี๋ยวเราจะตำโป๊กๆโอ้ยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มคุณติ๊กใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
พี่เล็กพี่เล็ก ไอ้ไอ้ถ้าเดือนมีนาน่ะหนูรบกวนพี่เล็ก
อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก้อยคุย ก้อยคุย นี่นะคะ นี่นะคะ
น้ำจิ้มค่ะ จิ้มแซ่บค่ะ ทำน้อยไปเปล่าไม่รู้น้ำจิ้ม
อืมอ๋อยังไม่ได้เปิดไฟเลย มืดมืดอยู่เนี่ยอืม
น้ำจิ้มอ่ะทำน้อยไปเปล่าไม่รู้
โอ้ยหอมจัง หอมจัง
นุ้ยหมูเนี่ยสวยอย่างสวย
มันยังไม่เหลือง
อืม
พี่ตำส้มตำให้อ่านหน่อย
ไอ้ยะ
ปลาร้าของคุณดารินน่าจะเป็นซีอิ๊วเนาะคุณดารินไม่กินปลาร้า
ตั้งใครตำมันไม่ได้เหรอ
ถูกซีอิ๊วอะไร
อืม
อันนี้ อันนี้
เราก็รอดูหมู
อันนี้เอาไว้แก้เบียร์ตอนเย็นที่กระดูก
เอ้ย <laughs> มีการเอา มีการไว้ตอนเย็นด้วย
ตอนเย็น
ใช้ถุงมือจะได้ไม่มันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อือหือดูน้อง
พอดีเรา
น้องติ๊กสับ อือหือ น้องหน่อยเป็นคนจัดจานค่ะ อืม
เหลือมาก ถ้า
สวยงามทุกจาน
ถ้าเกิดช่างเสริมไม่กินตอนเย็นก็ค่อยใส่กล่องให้แก
ก่อนดีกว่า
ต่อค่ะ
ใช่
ตำส้มตำค่ะ โป๊กๆเลยเนี่ยค่ะ ดูแม่ค้าเรา มือจะหมัง มือจะหมังแอ่งออฟฟิศ ต้องรอ
อ๋อหน่อยลืม
พริกอื่นมีเอาแม่ครัวไหมฮะ
อ๋อพี่พริกหน่อยลืมทองคำหน่อยก็ว่าอยู่หน่อยลืมอะไรสักอย่าง
เอาลืมลืมคนใกล้ตัวนี่เอง เพราะว่าอยู่ตอนเย็นแบบว่าลืมไงไม่อยู่กลางวันมองไม่เห็นตัว
ลืม ใช่อ่ะ ใช่ นี่เราจัดหมดแล้วเราเหลือใครสักคนเรานึกถึงได้อ๋อ
อืม อืมพอกันไหมแบ่งออกไปเลย
นี่ไงคะของพวกหนู
เออนี่แบ่งออกไปเลย
อ่า แยกต่างหากไว้แล้วเรียบร้อย
ดูน้องหน่อย อ๋อ นี่น้องหน่อยจัดน้ำน้ำส้มแล้ว
ใช่ ของพี่ยุทธหนูจัดให้ทานแล้วของกำไรลุงมังกรจัดให้ทานแล้ว
อืม อืม
แล้วมื้อเย็นเราก็จะรวมกันอยู่
อืม
กระดูกกระเดี่ยวนี้เอาไว้แค่ตอนเย็น
ค่ะ
ก็รอต้องรอช่างเสริมด้วยว่ากินด้วยไหมถ้าไม่กินด้วยก็จะแยกให้เขาต่างหาก
ค่ะ อ๋อตามสบายนะคะ เดี๋ยวเราดูก็ตำส้มตำค่ะ แม่ครัวหัว หัวป่าหรือหัวไก่วะเนี่ย
หัวหัว
หัวยุ่ง
หัวยุ่งค่ะ
<laughs> ยุ่งเหยิง อือหือ แม่ครัวหัวยุ่งค่ะ อืม รอกินพร้อมส้มตำทีเดียว
ส้มตำทีเดียวเลยค่ะ
วันนี้ไม่ใช่วันเจวันมังคุณก็ตำปลาร้าไปเลยดิ
ไม่คุณดารินแกไม่ค่อยชอบไอ้นี่
อ๋อ เอาท้องเสียไง อ๋อลำไส้ไม่ดี
แกแกกินปลาร้าไม่ได้
เดี๋ยวก็ไปเข้าโรงพยาบาล
เดี๋ยวแกบ่น
เอาไป เข้าโรงพยาบาล ไม่คุ้มกับส้มตำปลาร้าอีก
ใส่ต้องได้ตำน้ำจิ้มให้คุณหลันอีกแน่เลยหนู
อืม เอาถ้วยใส่ไหม เอาจานใส่ไหมส้มตำ จานนี้ไหม น้อยไปไหม หรือว่าพอดี
ค่ะแค่นั้นแหละ
เตรียมจานแล้วค่ะ นี่ยะ เสียงครกดังกระอึมนะ
คุณดารินคุณดาริน
อืม
คุณดารินสุดสวัสดิ์
โปยกลับไม่ยังเนี่ยให้โปยอ่ะ
หมู หมูก็ หมูก็ ไอ้นี่
ไม่โปยกลับไม่ยังไม่ให้โปย
เนี่ยโปยรถ
เอา
รถยัง ยังไม่ ยังอยู่ เพราะว่ารู้สึก
ค่ะ ไม่โปยก็น่าจะเข้าออก
เจ้านายให้ไป
ทางเข้าที่หน้า
อ่ะ ก็กินกับพี่รันนั่นแหละ ให้พี่เถอะ บางทีก็กิน บางทีก็ก็ไม่กิน เฮียแล้วแต่
เฮียนะ
จ้ะ อืม หอมค่ะ
ถั่วแต่แต่ถั่วไม่มีนะพี่เล็ก
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ มีอันไหนก็กินอันนั้นค่ะ
เขือเทศก็สุกสุก
อืม สวย
สีสวยเลยใช่ไหม
จ้ะ
อันเอาอะไร
อันนี้อันนี้ตำตำซีอิ๊ว
อันเอาปลาร้าเหรอคะ
อันนี้ ปลาร้าแซ่บๆเลยค่ะ เอาแซ่บๆนัวๆเลยนะคะ อ่า อันนี้เสร็จแล้วค่ะ ตำซีอิ๊วก่อนหนึ่งครก ตำซีอิ๊วก่อนหนึ่งครก โอเค
เพราะว่าไม่จืดนะ เดี๋ยวจะเค็มไป หมูเห็ดเป็ด
เรากินได้หมดแหละถ้าไม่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  ไม่พอดีเดี๋ยวก็ก็เติม
คุณดารินกินง่ายนะแกเป็นคนแกเป็นคนกินง่ายนะหนูว่า
กินได้หมดแหละ
อะไรก็โอ้โหอร่อยหมด
อืมนั่นแหละน้ำหนักถึง
ถ้าเกิดไม่ร้อนอ่ะก็เอาเข้าเวฟเอาน้ำเป็ดใส่เพราะเราไม่ได้กินซ้ำ
อืม อืม
เวฟเอาเวฟเอา
พี่ เอาผักไหมคะแม่
อืมเสร็จแล้วหนึ่งส้มตำ อ่าต่อไปตำตำปลาร้า
เอาปลาร้าให้อันมาแซ่บ
อันนี้คุณดาริน
เดี๋ยวหนูเอาจัดผักให้นะคะ
นั่นไงแยกไปเลยผักอืม
อยู่ไปก่อน
หอมแล้วหมู
ลืมใครไม่ลืมลืมทองคำ
อืมคนใกล้ตัวอยู่มืดมืดไม่มีคนเห็น
ใช่เหรอ
สงสัยคุณดารินจะลืมใส่ชูรสหน่อย
อ๋อนี่ไงวางอยู่เนี่ยใส่ไปเลยคลุกคลุกคลุกไปเลย
ว่าแล้วหน่อยเอาช้อนมาตักชูรสด้วยว่ามันทำไมกินอย่างนี้
อืม
ว่าพี่ก็ว่ามันแปลกๆอยู่นะนั่นไง
ขนาดไม่ใส่รสยังอร่อยเลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นซีอิ๊วเล็ก
อืม ใส่ก็ได้ไม่ใส่ไป
ว่าแล้วว่ามันต้องลืมอะไรสักอย่าง
อืมคลุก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 ไป
เราก็เตรียมหั่นหมูกรอบ
พลิกพลิกพลิกเอาทางนั้นขึ้น
โอ้ ย
ใช่
ไหม
หอมแค่
อืม
โอ้ยน่ากินจัง
อ๋อกลับด้านกลับด้าน
พี่ผักเอาผักใบไหมคะ
ใส่นี่ไว้ก่อนก็ได้หนู
อ่ะโทษนะคะ
กลับด้าน
ใช่หนังมันจะได้กรอบ
โอ้โห ใจใจวางเหมือนน้องหน่อยอะถูกเลยอย่างนั้นนะ อืมต้องเอาหนังขึ้น
ใช่ค่ะรอบนี้เราก็เอาหนังขึ้น
ใช่ใช่
รอบแรกเราเอาเนื้อแล้วรอบนี้เราก็เอาหนัง
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย
ก็อีกรอบนึงก็จบละอ่ะ
ใช่ค่ะ อือหือ
พออีกใช่เลยเอามาต่อ
ๆมา
อืมทีนี้ก็ได้อันนี้
โอ้ ย
นี่ค่ะฝากด้วยค่ะของคุณดาริน
ของคุณดาริน
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะซุเครื่องอบหมู
ค่อยๆกินไปนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ทันหมูกรอบมันยังไม่เข้าไอ้เส้นชัยเลย
อืมต้องให้กรอบจริงๆนั้นหน่อยเนาะไม่นั้นไม่รอยไม่ร้อยไม่ร้อย
ใช่ค่ะ ต้องกินรอ
งานบ่ยากหลายอายสิรีบไปหาท่านใด
อืม อืมอันนี้ตำปลาร้าค่ะ
โอ้โหไลฟ์สด อ่ะ
ธรรมดาไม่ได้เลย
หน่อยข้าวเหนียว
ไอ้ยะ
ค่ะ อ่านเอาไหมลูกข้าวเหนียว
ปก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 
ไม่น่าอร่อยหรอกส้มตำแม่ค้าไอ้คนตำไม่ยิ้มเลย ดูทรงแล้ว
ใช่ไหม
น่าจะเค็มปลาร้า
เอาไม่ได้ไปไหน แม่ค้าต้องเอาเอาผมทัดหูด้วยไม่นั้นอะตะแคงอะเดี๋ยวตาเหลนะคอแข็งไปเลย ต้องเอาทัดหูไว้ แซ่บแซ่บนัวนัวอันบอก โอ้แซ่บแซ่บนัวนัว
นี่เราหมด น้ำตาล
อืม
ตาล
หมดแล้วเหรอน้ำตาล
เหลืออยู่น้อยเดียว
อืม
หนังมันแตกเห็นไหมพี่
กรอบดีจังเลย
เห็นไหมถ้าทอดมันจะขนาดไหนอ่ะ
ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยน้ำมันออกหมดนะถ้าเราทอดเราใช้น้ำมันมันก็ยังไม่หมดมันก็อมอยู่
ใช่ ใช่
อืม ปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ อืม
อ่านกินคนเดียวใช่ไหม
คนเดียวค่ะไม่ต้องเยอะ
บอกกินให้หมดเลยนะ ห้ามทิ้งนะคะ
<laughs> อืมเขากินไม่เยอะคนเดียวเพราะว่าคนละจานกันแล้ว ของเขา ตำปลาร้าปลาร้าใส่อีกนัวนัว
มา พอแล้ว
อ๋อพอแล้วเหรอแล้วแต่แม่ค้าเพราะว่าเล็กไม่ได้กินด้วย
เดี๋ยวเค็ม
นัวนัว อืม จานเลยเตรียมจานละ ค่ะ อืม เทครกเลยใช่ไหมเนี่ย อืมใส่ แม่ครัวเทครกเลยค่ะ โอ้ยแบตต่ำ
แบตเตอรี่ต่ำ
ใช่ใช่ ไม่พอดีแล้วก็เนี่ยไปเทเทส้มตำพอดีครกนึง
อ่าของอ่านเสร็จแล้วค่ะ
เอาหันไปแล้วเดี๋ยวเล็กถือไปให้ก็ได้
ของอันหน้าตาใช้ได้อ่ะ
โอเคค่ะ
ของเราทีนี้พี่ติ๊ดจัดหนักจัดเต็ม